ถือเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เป็นการต่อยอดความสำเร็จจากกระแส Mate The Series นะคะ โดยล่าสุดทางคุณเอวราวุธ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ZENSE MORE คอร์ปอเรชั่น จำกัด เตรียมต้อนรับคลื่นลูกใหม่นะคะ ด้วยการเปิดตัวโปรเจกต์พิเศษ MORE THAN IDOL Global Audition การออดิชั่นครั้งสำคัญนะคะ เพื่อค้นหาสาวสวยเจนใหม่ ผู้ที่มีความฝันและก็ศักยภาพ ก้าวสู่การเป็นนักแสดงที่มากกว่าแค่คำว่าไอดอลโดยมีนักล่าฝันนะคะ ร่วมยื่นใบสมัครแน่นบริษัทสหมงคลสตูดิโอจำกัด ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยในครั้งนี้นะคะยังได้สองกรรมการสาวสวยนะคะ อย่างสาวเกตบุษลิดและโอเอพรชนกนะคะ พร้อมด้วยโปรดิวเซอร์สายฮานะคะ อย่างเปาอิทธิพล หรือที่รู้จักกันในนามของเปาฮาไม่จำกัด มาร่วมออดิชั่นดาวดวงใหม่ของวงการอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ก็ต้องบอกวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับสื่อมวลชนทุกคนนะครับวันนี้มาร่วมงานในการเรียกว่าเป็นเอ่อ More Than Idol นะครับ First Audition นะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าเอ่อทาง Sense More แล้วก็ทาง Nest Media เนี่ยเราต้องการเรียกว่าอยากจะได้เพื่อนๆมาประสบความสำเร็จเหมือนกับเนี่ยน้องๆทาง Grace และ โอ เอ นะครับเพิ่มเติมนะครับวันนี้ก็เลยเป็นการเปิดประเดิมนะครับในการเอ่อเรียกว่ามา Audition กันครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็อยากจะดูในแง่ของเอ่อความสามารถในการแสดงนะครับแล้วก็ดูถึงเรียกว่า potential ในการที่จะพัฒนาต่อไปนะครับเหมือนกับน้องๆคู่นี้ครับตอนนี้ที่ที่ช่วงนี้ที่เขากำลังทำงานกันอยู่ก็คือไปเรียกว่าเรียนการแสดงเพิ่มเติมนะครับไปฝึกความสามารถด้านอื่นๆเพิ่มเติมด้วยเช่นกันเพราะว่าวันนี้ผมว่าการจะเป็นไอดอลได้มันคือต้องมีความสามารถที่หลากหลายนะครับวันนี้เราก็เลยเปิดโอกาสให้น้องๆนะครับที่มีความสามารถก็มาแสดงความสามารถกันไม่ว่าจะมีความสามารถด้านไหนเรายินดีเพราะวันนี้ต้องบอกว่าทางเซนส์เราก็จะมีโปรเจกต์มากมายเลยนะครับที่เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชว์ต่างๆนะครับก็จะมีเข้ามาหลากหลายมากขึ้นครับสเปคที่เราต้องการอยู่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นน้องๆที่เรียกว่ามี character ที่ชัดชัดเจนนะครับแล้วก็มีความสามารถที่หลากหลายเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้มองแค่ตลาดในเมืองไทยอย่างเดียวนะต้องบอกว่าเรามองว่าต่างประเทศก็ต้องการไอดอลจากไทยค่อนข้างเยอะเหมือนกันซึ่งถ้าเราไปต่างประเทศก็ต้องบอกว่าความสามารถก็ต้องมีความที่มันมันมากขึ้นร้องก็ได้เต้นก็ได้นะครับแล้วก็ entertain เรียกว่าแฟนๆก็ได้ในวันนี้ใช่ครับนาทีนี้ก็ต้องบอกว่าเน้นเน้นทางด้านยูยูริเป็นหลักนะครับแล้วก็จริงๆก็ต้องบอกว่ามีน้องๆนักแสดงชายนะครับที่สนใจเรื่องซีรีส์วายก็มีติดต่อเข้ามาบ้างนะครับแต่ว่าเราก็กำลังกำลังดูอยู่นะครับก็อย่างที่เรียนนะครับว่าปีนี้ก็จะมีมีหลายๆโปรเจกต์ที่ออกมาครับผม
เข้าใจความรู้สึกเพื่อนๆมากเลยค่ะ เพราะว่าหนูเคยยืนอยู่จุดนั้นมาเมื่อปีที่แล้ว ก่อนที่จะได้รับเลือกมาเล่น Mate The Series ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนแบบเต็มที่แล้วก็ตั้งใจมากๆ เพราะว่าถ้าได้โอกาสแล้วมัน change my life จริง ๆ ค่ะ
ค่ะหนูหนูเข้าใจค่ะหนูก็พยายามพูดคุยกับเขาว่าแบบเออไม่ต้องตื่นเต้นนะอย่างวันเนี้ยค่ะหนูก็เป็นตากุ้งยิงค่ะก็เลยใส่เลนส์ผ่าตัดมาค่ะผ่าตามา
ไม่ไม่ได้เป็นเซเลบ
ไม่ใช่เป็นเซเลบนะคะหนู
อ่า ไม่ได้หลบตาใครนะฮะอ่า
ไม่ใช่ค่ะ
โอเค
หนูผ่าตัดมาค่ะ ก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะอยากจะบอกว่าไม่ต้องกดดันค่ะเคยอยู่จุดนั้นเข้าใจค่ะ หนูคิดว่าการเป็นตัวของตัวเองมั้งคะ ใช่ไหมคะการ character การเป็นตัวของตัวเองทัศนคติของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ วันนี้แบบทุกคนจะได้โชว์เต็มที่ว่าเราเป็นคนยังไงนะเราทำอะไรได้บ้าง
อืม
ถ้าวันนี้โชว์ได้เต็มที่เลยเนี่ย ก็ทำให้พี่เอหรือว่าทีมนะคะ ได้เห็นแบบศักยภาพจริง ๆ
จริงๆปีนี้เราเราตั้งว่าซีรีส์จะมีสองเรื่องนะครับแล้วก็เราจะมีเรียกว่าเป็นเป็นไมโครดราม่านะครับอีกอีกอีกล็อตหนึ่งเลยต้องใช้คำว่าอีกประมาณสักหลายๆตอนเลยทีเดียวเพราะว่าเทรนด์ของไมโครดราม่ามันกำลังมานะครับไมโครซีรีส์ก็ตามเราก็มีโอกาสเรียกว่าหลากหลายเลยก็เปิดโอกาสสำหรับน้องๆในวันนี้เลยครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนอยากให้มาสมัครกันเยอะๆนะครับมา casting กันเยอะๆแล้วก็ติดต่อมาได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ จริงๆต้องบอกว่าวันนี้เป็นโอกาสของน้องๆทุกคนที่ไปฝึกฝนความสามารถของตัวเองนะครับผมเชื่อว่าหลากหลาย เรื่องราวนะฮะที่จะให้น้องๆเข้ามาแสดงความสามารถกันแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากให้สมัครกันเข้ามาเยอะๆครับในในทั้ง ไอ จี ทั้ง Facebook นะครับของพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ More Than Idol นะครับก็สมัครกันเข้ามาได้
อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเข้าร่วมโปรเจกต์กับพวกเรานะคะ More Than Idol นะคะ โปรเจกต์นี้ทุกคนจะได้ทำอะไรที่หลากหลายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะมีความสามารถร้องเล่นเต้นหรือแสดงนะคะ ทุกคนจะได้แสดงศักยภาพในโปรเจกต์นี้แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะใครที่มีความฝันนะคะที่อยากจะเป็นนักแสดงนักร้องนะคะก็เชิญชวนค่ะแล้วเจอกันนะคะ